ล่าสุดทัวร์ลงที่สาวมิ้นต์ ชาลิดา โซเชียลโยงลั่นเข้าใจหมากแล้ว ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับเรื่องราวกับก่อนหน้านั้นที่ไปร่วมรายการนะคะ ซึ่งก็เป็นแก๊งของ4ม.ในครั้งนี้นั้นเกิดเป็นดราม่าครั้งยิ่งใหญ่เลยแล้วค่ะ หลายคนเองบอกว่าทั้ง4คนนั้นทำตัวไม่น่ารักเลยกับคำถามที่ออกมานั้น มันดูโจ่งแจ้งไปยังไงก็ไม่รู้ 22 มีนาคมทางด้านของสาวมิ้นต์ ชาลิดาค่ะ เปิดใจว่าเป็นความผิดพลาด และก็เป็นคอนเทนต์ที่เราเนี่ยไม่ได้ระมัดระวังกันอย่างถี่ถ้วนตอนที่อัดคลิปก็ไม่ได้คิดอะไรนะว่าจะมีการถูกขุดอะไร เพราะว่าเราไม่ได้บอกเป็นอักษรย่อหรืออะไร ก็ไม่ได้คิด ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราคิดน้อยค่ะ ก็เป็นบทเรียนของเรา คือเราเนี่ยผิดแล้วก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็ระมัดระวังจากนี้ ล่าสุดพบว่าสาวมิ้นท์เธอเดินทัวร์ลงหนักมากค่ะ บ้างก็บอกเธอน่ะยังไม่สำนึกอีก บ้างก็วิพากษ์วิจารณ์ โยงไปถึงประเด็นสำหรับเรื่องเก่าคือหมากปริญ เช่นผมเข้าใจหมากแล้วครับและก็โดนคนเดียวกัน เธอน่ะตัวชี้เป้าเลย หมากพูดมาก่อนการ มโนเก่งว่าเขาแย่งซีน คิดเองเออเอง แหมเรียกได้ว่ากลายเป็นโดนไปซะอย่างนั้น ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้เก็บมาฝากค่ะ